ในวันนี้ครับ Roblox ก็มีของฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีคราวนี้ครับอยู่ที่เกมเดิมเลยครับ คือเกมนี้ครับ กับเกมอย่าง Twice Square นะครับที่เป็นเกมของวง Twice นะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้เนี่ยก็มีไอเทมฟรีมาแจกเพิ่มแล้วนะครับ เป็นนี่ครับ ทรงผมนะครับ Twice Hair นะครับ Twin Tail ได้จากการที่ตามหานะครับ Collectible ครับภายในเกมนะครับ Twice Square นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพิ่งมาเลยนะครับกับทรงผมอันนี้ โดยวิธีการทำไอเทมนี้ครับ คุณต้องรอนะครับ pop-up นี้ขึ้นมานะครับ เฮ้ย Collectible ใหม่ drop แล้วนะ ตามหาก่อนมันหายไป พอมันขึ้นมาปุ๊บครับไม่ใช้เนี่ยครับ เป็นเครื่องค้นหานะครับ ฟังจากเสียงเอานะครับ ถ้าเสียงมันถี่ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ยแปลว่าใกล้เจอนะ โดยตามหาตาม map นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วตรงไหนวะหาแป๊บนึง เอาไม่ทัน <laughs> ไม่ทันแล้ว คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับทุกรอบนะครับ อันนี้ต้องใช้ความสามารถในการฟังด้วยนะครับ คือใครที่ใช้แบบว่าเครื่องแบบพวกสแกนเป็นนะครับ จะเข้าใจการเล่นเกมนี้นะ ซึ่งต้องรอรอบต่อไปครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยรอได้นะครับ เพราะว่ามันจะลูปมาแบบนี้ครับทุกรอบนะครับ ประมาณครั้งละ3นาที ครั้งละ2นาทีเป็นต้นนะครับ อันนี้ไงมาอีกแล้ว รีบกดรีบหาก่อน โหใกล้มาก นี่ป่ะ อันนี้ก็เจอแล้ว นี่ครับ เป็นรูปพีชนะครับ Legendary ได้ครับผม Twice Hair นะครับ อันนี้ไม่ยากมากนะครับ คือไม่ยากมากก็ไม่เชิงนะเนื่องจากว่าต้องใช้นะครับ การฟังแล้วก็การสังเกตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็วิธีทำคร่าวๆนะครับ กับทรงผม Twice Hair นะ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม